วันวาเลนไทน์ในเกาหลีเนี่ยเป็นวันที่ผู้หญิงจะต้องเป็นฝ่ายให้ช็อกโกแลตผู้ชายนะคะไม่ว่าจะเป็นเราแอบชอบเขาหรือว่าเป็นแฟนเราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเป็นคนที่มอบช็อกโกแลตให้ผู้ชายนะคะ แล้วผู้หญิงจะได้วันไหน ผู้หญิงก็จะได้วันที่ 14 มีนาค่ะ เป็นวันที่ผู้ชายจะซื้อลูกอมให้กับผู้หญิงอะนะคะ เหมือนกับเมืองไทย เมืองไทยเนี่ยวันวาเลนไทน์เนี่ยเราจะได้รับดอกไม้ได้รับของขวัญเนาะแต่ที่เกาหลีจะไม่ใช่นะคนเกาหลีเนี่ยจะให้ความสำคัญกับวันต่างๆด้วยนะคะ เช่น ถ้าวันเกิดจะต้องกินอะไร วันปีใหม่จะต้องกินอะไร หรือว่าคู่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะคบกัน100วัน เขาจะนับเป็นกี่ร้อยวันนะเนาะ ก็จะมีการเขียนการให้ของขวัญกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนานาเนี่ยก็ไม่ได้ดอกไม้นะคะอยู่นี่มีใครได้ดอกไม้บ้างไหมอ่ะ คือไม่ได้ของขวัญในวันวาเลนไทน์อะค่ะ จะได้เป็นแบบอาจจะพาไปกินข้าวอาจจะมีของขวัญเล็กๆ น้อยๆอะไรเงี้ย ยังไม่เคยได้ดอกไม้ในวันวาเลนไทน์นะคะ ส่วนวาเลนไทน์ที่จะถึงเนี่ยก็ไม่รู้ว่า <laughs> น่าจะต้องซื้อช็อกโกแลตให้อีกไหม แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะต้องซื้อแหละ วันวาเลนไทน์สำหรับทุกคนเนี่ยทุกคนได้อะไรกันบ้างคะ คนที่มีแฟนเกาหลีเนี่ยได้อะไรกันบ้างคะไปพิมพ์คอมเมนต์มาพิมพ์คุยกันได้นะคะ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ